สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนเลยนะคะอา我是มีน่า老师หรือเรียกสั้นๆว่า老师ก็ได้นะคะ มีใครยังจำ老师มีน่าคนนี้ได้หรือเปล่าคะ อ่าทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ老师มีคลิปการสอนวิชาภาษาจีนมาให้นักเรียนนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ啊今天我来教汉语你们来一起学习汉语吧อ่ะเรามาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนนะคะ วันนี้ก็คือ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนค่ะอ่ะทีนี้นะคะ บทที่หนึ่งที่เราจะต้องเริ่มเรียนกันก็คือตี้อีเคอร์ตี้อีเคอร์แปลว่าบทที่หนึ่งนะคะอ่าบทที่หนึ่งชื่อเรื่องว่า เธอเป็นคนชาติไหน เธอเธอเป็นคนชาติไหนหรือว่าเธอเป็นคนประเทศไหนนั่นเองพูดภาษาจีนว่า你是哪国人你是哪国人แปลว่าเธอเป็นคนชาติไหนนะคะอ่ะต่อไป มาดูการทบทวนพินอินกันดีกว่าอ่ะตรงนี้นะคะ ขึ้นตัวอักษรสีแดงอันนี้ แปลว่าอ่านว่าพินอินนะคะ อ่านว่าพินอินอ่ะเรามาทบทวนกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่ไม่ลืมพินอินกันนะ อย่าลืมนะคะว่าพินอินสำคัญมากเลยนะ อ่าโอเค อันนี้โอ้โห เปิดสไลด์นี้มานักเรียนคงตกใจกันแน่ๆเลย ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นตารางสัตว์อักษรพินอิน ให้แบบนักเรียนได้ดูกันอ่ะเดี๋ยวเราซื้อจะหาปากกาแป๊บหนึ่งอ่า จะได้ดูกันง่ายๆนะ อันนี้เป็นตารางสัตว์อักษรพินอินนะคะอ่าเป็นการที่เอาพยัญชนะแล้วก็สระเนี่ยทั้งสระเดี่ยวแล้วก็สระผสมเนี่ยเอามาผสมกันเป็นหนึ่งคำเป็นหนึ่งเสียงให้เราได้ออกเสียงกันนะอ่ะอันนี้เราจะทิ้งไว้ให้นักเรียนได้ลองฝึกอ่านนะ นักเรียนเคยเจอกันแล้วแหละแต่อันเนี้ยมันเป็นมันแค่จัดมาเป็นตารางเฉยๆก็เลยดูเยอะนะคะอันนี้ยกมาแค่ไม่กี่ตัวมีแค่อันนี้นะคะเปอร์เพอเมอเฟอร์อ่ะอย่าลืมนะคะเปอร์เพอเมอเฟอร์อันนี้เราสามารถอ่านได้สามแบบอย่าลืมนะมีกัวกัวมัวฟัวเปอร์เพอเมอเฟอร์เตอเธอเนอเลอแล้วแต่ อ่ะปอพอมอฟอแล้วแต่ว่าใครจะใช้รูปแบบไหนนะคะ ไม่ผิดในนี้ในตารางนี้ที่เราซื้อหามามันเป็นเปอร์เพอเมอเฟอร์ก็ไม่ผิดเหมือนกันอ่ะในนี้มีแค่เปอร์เพอปออ่ะสมมติเปอร์เพอเมอเฟอร์เตอเธอเนอเลอเกอเคอเฮอมีแค่ไม่กี่ตัวเองใช่ไหมคะที่เป็นพยัญชนะด้านละด้านหน้านี้นะ ช่องแรกนะอ่ะต่อไปถัดมาก็จะเป็นการผสม อย่างเช่นอันนี้อ่ะดูแถวด้านล่างนะคะ เห็นตัวอักษรอะไรอ่ะกลมๆสีแดงไหมคะอ่ะที่วิ่งอยู่ตรงนี้ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสระด้านล่างก็จะเป็นสระนี้เขาก็จะให้มาเลย อันนี้ก็คือสระ R ที่เราอ่านว่า R นะคะ อันนี้ อ เออ ไอ เอย เอา โอ อันนี้อันหรืออานใช้ได้ทั้งสองเลย เอินแล้วก็อังหรืออางก็ได้ เอิง อง แล้วก็เอออ่ะมาดูตัวอย่างสักข้อสองข้อนะ แล้วก็ให้นักเรียนลองไปฝึกอ่านดูนะคะอ่ะสมมุติอันนี้ค่ะ ที่เราอ่านว่าเปอหรือว่าปอนั่นแหละ บวกกับอ่าสระอา ก็จะอ่านว่าปา บวกกับสระอ ก็อ่านว่าปอ ทีนี้ด้านนี้ค่ะสระบวกกับ เอ ไอ ที่เราอ่านว่า ไอ ใช่ไหมก็จะเป็นไปอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะอ่านไว้เลยนะ ปา ปอ ไป เปย เปา ปัน เปิน ปัง เปิง เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะ ต่อไปอีกสักบรรทัดหนึ่ง อันนี้ที่เราอ่านว่าเพอหรือว่าพอนั่นแหละ ก็ พอเมื่อเอาไปเอาไปผสมสระแล้วเราจะอ่านได้ดังนี้ค่ะ พา พอ ไพ เพย พาว โพ พัน เพิง พัง เพิง ไม่ยากเลยใช่ไหม มันมีภาษาไทยกำกับนะคะ อันนี้เอาไว้ให้นักเรียนแบบฝึกออกเสียง ฝึกฝึกใช้การออกเสียงออกมาเป็นภาษาจีน เราจะได้แบบอ่านภาษาจีนได้ ถนัดมากถนัดมากยิ่งขึ้นออกออกเสียงได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นอ่าทีนี้อันนี้เราซื้อฝากไว้ให้นักเรียนได้ทบทวนกันเองได้เลยนะคะ ก็มันมีภาษาไทยกำกับไว้แล้วอ่ะต่อไปมาดูสไลด์ถัดไปกันเลยอ่าเดี๋ยวเราซื้อปิดอันนี้ก่อนนะคะ เราซื้อปากกาไว้ก่อนอ่าโอเค ทีนี้ อ่ะอย่าลืมนะว่าต้อง มันต้องเอาไปฝึกพูดกันด้วยนะคะ อ่ะต่อไปอันนี้เป็นเชิงฉือเชิงฉือแปลว่าคำศัพท์คำศัพท์ของบทนี้ก็จะมีคำว่า ไถ่กัวไถ่กัวแปลว่าประเทศนั่นเองค่ะคำที่สองค่ะจงกัว จงกัวแปลว่าประเทศจีน ต่อไปค่ะอิงกัว อิงกัวแปลว่าประเทศอังกฤษค่ะต่อไปนะคะ เหมยกัว เหมยกัวแปลว่าสหรัฐอเมริกานั่นเองไปค่ะข้อที่ห้ารื่อเปิ่น รื่อเปิ่นแปลว่าประเทศญี่ปุ่นค่ะอ่าห้าประเทศอันนี้ตรงหน้าสไลด์นี้ มีประเทศไทยประเทศจีนประเทศอังกฤษประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะไทกัว จงกัว อิง กัว เหมยกัว รื่อเปิ่น รื่อเปิ่น อ่าโอเคไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปค่ะมาดูคำต่อไปเลยห่านกัว ห่านกัวแปลว่าประเทศเกาหลีใต้นะคะต่อไปฝ่ากัว ฝ่ากัวฝรั่งเศสค่ะต่อไปค่ะ อ้าวตาลี่ยาอ้าวตาลี่ยาแปลว่าประเทศออสเตรเลียค่ะเพิ่มมาอีกสามประเทศก็ไม่ได้เยอะเลยใช่ไหมคะ อ่ะฟังใหม่อีกครั้งนึงนะคะห่านกัว ห่านกัว ฝ่ากัว ฝ่ากัว อ้าวหลีอ้าวตาลี่ยาอ้าวตาลี่ยาแปลว่าประเทศออสเตรเลียนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะอันนี้ปู่ชงฉือปู่ชงฉือแปลว่าคำศัพท์เสริมนะคะคำศัพท์เพิ่มเติมนั่นเองอ่ะเพิ่มเติมก็คือมีอีกสี่คำนะคะคำแรกนะคะ คำแรกอ่าที่กระพริบกระพริบตรงนี้เลยคำแรก คำที่หนึ่งค่ะหน่า หน่าแปลว่าไหน คำที่สองค่ะกัว กัวแปลว่าประเทศนะคะต่อไปเหริน เหรินแปลว่าคนนั่นเองค่ะต่อไปชื่อ ชื่อแปลว่าเป็นกับคือนะคะใช้ได้สองความหมายเลยแล้วแต่ว่ารูปประโยคเราเป็นแบบไหนนะคะอ่ะทีนี้เราซื้อจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบค่ะ หน่า หน่า กัว กัว เหริน เหรินชื่อ ชื่อ อ่าคำศัพท์เราไม่ยากเลยใช่ไหมคะวันนี้อ่ะทีนี้มาดูด้านนี้กันค่ะ หน้านี้เป็นธงชาติเมื่อกี้เราเรียนเรื่องคำศัพท์ประเทศแล้วใช่ไหมคะอ่ามาดูธงชาติกันเลยค่ะธงชาติอันนี้นะคะ อ่าที่เราที่เราเจอคำศัพท์เมื่อกี้ไปธงชาติแรกฝั่งนี้ค่ะ อันนี้เป็นธงชาติของประเทศอะไรคะ มีใครรู้บ้างธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยถ้าใครไม่ไม่ไม่รู้นี้เราซื้อจะ <laughs> อ่ะธงชาติแรกนะคะเป็นธงชาติของประเทศไทยนั่นเองประเทศไทยภาษาจีนคืออะไรคะ ไทกัวไทกัวแปลว่าประเทศประเทศไทยค่ะต่อไปค่ะสีแดงแล้วก็มีดาวตรงนี้อ่าสีแดงมีดาวตรงนี้เป็นประเทศอะไรคะมีใครรู้บ้าง ประเทศอะไรเอ่ย อ่าประเทศจีนนั่นเองประเทศจีนภาษาจีนพูดว่าจงกัว จงกัวแปลว่าประเทศจีนต่อไปค่ะอ่าอันนี้ประเทศอะไรเอ่ยประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราต้องพูดว่าเหมยกัว เหมยกัวแปลว่าสหรัฐอเมริกานั่นเองต่อไปค่ะฝั่งนี้ อิงกัว อิงกัวแปลว่าประเทศอังกฤษอ่าต่อไปค่ะฝั่งนี้ค่ะ รื่อเปิ่น รื่อเปิ่นแปลว่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเองอ่ะทีนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ ของประเทศไปแล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้ธงชาติของประเทศด้วยว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะอ่าทีนี้นะคะเราซื้ออยากจะฝากงานให้กับนักเรียนชั้นป หก ทุกคนด้วยนะคะงานของเราซื้อเนี่ยไม่ยากเลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ประเทศนะคะ ที่นักเรียนได้เจอไปเมื่อกี้แปดข้อใช่ไหมคะ อ่าจดตรงนั้นเลย ลอกลงมาเลย ลอกลงในสมุด จดลงในสมุดได้เลย แล้วทีนี้แต่ก่อนจะจดลงในสมุดนักเรียนต้องวาดรูป แล้วก็ระบายสีธงชาติแต่ละประเทศมาด้วยนะคะ เหมือนอันนี้เลยที่เราซื้อยกตัวอย่างมาไทยกัวก็มีธงชาติประเทศไทย แต่นักเรียนต้องเขียนพินอินอ่าเขียนตัวจีน เขียนพินอิน แล้วก็เขียนคำแปลด้วยนะ อันนี้เราซื้อยกมาแค่ตัวพินอินอ่าตัวภาษาจีนเฉยๆ นักเรียนต้องเอา อ่าตัวอักษรจีน พินอิน แล้วก็คำแปลทั้งสามแบบนะ แล้วก็วาดรูปธงชาติ ในของแต่ละประเทศนะคะ ให้ครบทั้งแปดข้อแปดประเทศที่เราซื้อยกไปเมื่อกี้ อ่ะทีนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเนี่ยทำงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อบนหัวกระดาษด้วยนะคะว่าอ่า เขียนชื่อสกุลให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวเราซื้อไม่รู้นะคะว่าใครเป็นคนส่งงานมาเราซื้อให้คะแนนไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ เมื่อนักเรียนถ่ายรูปเอ่อนักเรียนเนี่ยเขียนงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราซื้อรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปงานของนักเรียนแล้วก็ ถ่ายลงไปในกลุ่มไลน์ห้องเรียนชั้นป หก ได้เลยนะคะ ผู้ปกครองอย่าลืมถ่ายรูปงานของนักเรียนลงไปในไลน์กลุ่มห้องเรียนชั้นป หก ด้วยนะคะงานของเราซื้อก็ไม่ยากเลยใช่ไหม ทีนี้นะคะเราซื้อก็มี คลิปการสอนออนไลน์ของเราซื้อเนี่ยก็มีแค่นี้ค่ะแล้วเจอกับเราซื้อใหม่คลิปหน้าส่วนใครที่ไม่เข้าใจหรือว่างงกับ ไม่เข้าใจที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้ก็สามารถทักมาหาเราซื้อในไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลยนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะเข้าไปอธิบายให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราซื้อก็ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกับเราซื้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ 再见นะ 再见ค่ะ สวัสดีค่ะ